วันนี้ผมจะมาชวนคุยเกี่ยวกับ Iron Curtain หรือม่านเหล็กจากเกมซีรีส์ Command and Conquer Red Alert ที่เพื่อนๆหลายคนน่าจะรู้จักกันนะครับ โดยผมจะมาเล่าว่าเจ้าม่านเหล็กเนี้ยอ้างอิงจากเหตุการณ์ใดในโลกความเป็นจริงของเรากันครับ สวัสดีครับนักผจญภัยทุกท่าน ผมนุและคุณกำลังอยู่กับพวกเรา Blue Potion ครับ ในเกมซีรีส์ Command and Conquer Red Alert มีเนื้อหาเกี่ยวกับสงครามโลกครั้งที่สองในจินตนาการ ที่เล่าถึงการย้อนเวลากลับไปแก้ไขสถานการณ์ต่างๆ เพื่อเปลี่ยนแปลงผลของประวัติศาสตร์ให้เป็นไปตามความต้องการของประเทศฝ่ายสัมพันธมิตร ซึ่งนำโดยสหรัฐอเมริกา เนื้อเรื่องใน Red Alert นะครับหลักๆเลยก็คือไอน์สไตน์นักฟิสิกส์ฝ่ายสัมพันธมิตรเนี่ยได้คิดค้นเครื่องย้อนเวลา ซึ่งสามารถย้อนเวลากลับไปในอดีตได้ จากนั้นนะครับในการทดลองเนี่ยไอน์สไตน์ก็ย้อนกลับไปในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสี่ เพื่อไปลอบสังหารอดอล์ฟ ฮิตเลอร์ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเขายังเป็นนักการเมืองหนุ่มอยู่เลย แล้วหลังจากที่ฮิตเลอร์โดนสังหารไทม์ไลน์ในโลกยุคปัจจุบันนะครับก็เลยไม่เกิดเหตุการณ์ที่นาซีเยอรมันขึ้นมามีอิทธิพลเหนือยุโรป แต่เมื่อฮิตเลอร์ถูกสังหารนะครับประวัติศาสตร์ก็ได้เปลี่ยนแปลงไปอย่างสิ้นเชิง โจเซฟ สตาลินกลายเป็นผู้นำสูงสุดของโซเวียตก็ยังคงพยายามขยายอำนาจไปในภาคพื้นทวีปยุโรปอย่างไม่หยุดยั้ง ดังนั้นในไทม์ไลน์นี้ครับกลุ่มสัมพันธมิตรจึงต้องเผชิญกับภัยคุกคามจากโซเวียตที่กำลังขยายตัวภายใต้การนำของสตาลิน ซึ่งในตามในเรื่องในเกมนะครับใน Red Alert สอง สุดท้ายแล้วสตาลินก็ไม่ได้เสียชีวิตในลักษณะเดียวกับที่เกิดขึ้นในประวัติศาสตร์ แต่เขาถูกลอบสังหาร จากนั้นนะครับสัมพันธมิตรก็เลยเข้าไปตั้งพรีเมียร์โรมานอฟขึ้นมาเป็นผู้นำโซเวียตคนใหม่ ให้เป็นหุ่นเชิดของฝ่ายโลกเสรี เพื่อที่จะจบสงครามโลกครั้งที่สองไปได้ดีๆนะครับ ก่อนที่ทางโรมานอฟเนี่ยจะรวบรวมกองทัพบุกอเมริกาแบบสายฟ้าแลบ ทำให้สงครามโลกครั้งที่สามอุบัติขึ้นอย่างที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ครับ จากนั้นหลังจากสงครามอันยาวนานระหว่างสหภาพโซเวียตและสัมพันธมิตรจบลงด้วยชัยชนะของฝ่ายโลกเสรี ยูริอดีตผู้ช่วยของโรมานอฟ ผู้เชี่ยวชาญเรื่องเทคโนโลยีควบคุมจิตใจ ได้สร้างเครื่อง Psychic Dominator อาวุธที่สามารถควบคุมจิตใจของมนุษย์ในวงกว้างได้ จึงเป็นอีกครั้งที่อเมริกาและฝ่ายสัมพันธมิตรทั้งมวลต้องหยุดยั้งแผนการของยูริโดยที่มีโลกนี้เป็นเดิมพัน จึงเป็นที่มาของเกมภาคยูริรีเวนจ์นั่นเอง แล้วม่านเหล็กหรือ Iron Curtain ในเกมล่ะ มีที่มาอย่างไร ด้วยความที่ Command and Conquer Red Alert Series นั้นมักจะหยิบเอาสิ่งที่เกิดขึ้นในประวัติศาสตร์ มาดัดแปลงและเชื่อมโยงให้เข้ากับตัวเกม ดังนั้นสุนทรพจน์เรื่องม่านเหล็กที่โด่งดังของวินสตันเชอร์ชิลจึงถูกนำมาอ้างอิงในเกมนี้ด้วยเช่นกัน กล่าวคือเมื่อสงครามโลกครั้งที่สอง สิ้นสุดลงในปี หนึ่งพันเก้า ร้อยสี่สิบห้า การปกครองของยุโรปก็เปลี่ยนแปลงไปอย่างมาก โดยเฉพาะในส่วนของยุโรปตะวันออก และยุโรปตะวันตกที่รับผลกระทบจากการเข้ามามีอำนาจของสองมหาอำนาจใหญ่ นั่นก็คือสหรัฐอเมริกาและสหภาพโซเวียต โดยในส่วนของยุโรปตะวันตกนะครับ หลังสงครามโลกครั้งที่สองแล้วเนี่ย ก็ได้รับการช่วยเหลือฟื้นฟูนะครับตามแผนเศรษฐกิจที่เรียกว่า Marshall Plan โดยมากประเทศฝั่งนี้นะครับก็จะเริ่มเข้าสู่ความเป็นประชาธิปไตย แล้วก็เข้าสู่ความเป็นทุนนิยม ส่วนในยุโรปตะวันออกนะครับก็จะมีสหภาพโซเวียตเข้ามาดูแลนะครับ การปกครองก็จะเป็นพวกคอมมิวนิสต์เป็นอะไรแบบนั้นไป โดยในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบหก วินสตัน เชอร์ชิลได้กล่าวสุนทรพจน์เรื่องม่านเหล็กที่มหาวิทยาลัยเวสต์มินสเตอร์ในเมืองฟูลตัน รัฐมิสซูรี จากเมืองสเตตินในทะเลบอลติก จนถึงเมืองตรีเอสเตในทะเลไอเดรียติก ม่านเหล็กได้แผ่ขยายไปทั่วทวีป ซึ่ง Iron Curtain หรือม่านเหล็กในที่นี้นะครับหมายถึงการแบ่งแยกระหว่างประเทศในยุโรปตะวันออกที่อยู่ภายใต้การควบคุมของสหภาพโซเวียต กับประเทศยุโรปตะวันตกที่อยู่ภายใต้การควบคุมของสหรัฐอเมริกาและพันธมิตรในช่วงสงครามเย็น มันเป็นสัญลักษณ์ของการแบ่งขาดระหว่างสองขั้วอำนาจที่ไม่สามารถเข้าถึงกันได้อย่างเสรี ส่วนในเกม Red Alert สอง นะครับ เครื่อง Iron Curtain เนี่ยเป็นอุปกรณ์พิเศษของฝ่ายโซเวียต ซึ่งเครื่องนี้จะสามารถสร้างพลังงานแม่เหล็กเข้มข้นขึ้นมาเป็นเกราะคุ้มกันนะครับให้กับยานพาหนะและสิ่งก่อสร้างต่างๆที่เราเลือก ทำให้ถ้ายานพาหนะและสิ่งก่อสร้างดังกล่าวเนี่ยไม่สามารถถูกทำลายได้ในช่วงขณะหนึ่ง ซึ่งในเกมนะครับมันมีประโยชน์มากเลยกับการที่ใช้สู้กับเทคโนโลยีควบคุมจิตใจของทางฝั่งยูริ เพราะขณะที่มันเกิดการหุ้มเกราะอมตะเนี่ย ความสามารถในการสะกดจิตต่างๆของฝ่ายยูริเนี่ยก็จะใช้ไม่ได้ผลด้วยทำให้ฝ่ายโซเวียตนะครับสามารถต่อกรกับกองทัพของยูริได้สูสีมากขึ้น ดังนั้นนะครับ Iron Curtain ในเกม Red Alert สอง ก็ถือว่าเป็นกิมมิคเล็กๆเนาะที่ทางตัวเกมเนี่ยได้หยิบยกไอเดียมาจากเรื่องจริงในยุคสงครามเย็น แล้วก็สำหรับคนที่เคยเล่นนะครับบอกเลยว่าตอนเวลาใช้งานในเกมเนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่แบบมันเท่พอดูเลยนะ มันจะเป็นม่านพลังแม่เหล็กสีดำๆนะครับแล้วก็ห่อหุ้มให้แบบยานพาหนะของเราเนี่ยเป็นอมตะเลยช่วงเวลาหนึ่ง ซึ่งเป็นอะไรที่เท่มากแล้วก็เป็นอะไรที่มีประโยชน์มากนะครับในแง่ของกลยุทธ์การต่อสู้ของทางฝ่ายโซเวียต เพราะบอกได้เลยว่าถ้าเกิดสู้กันแบบไม่มี super weapon หรือว่าไม่มีไอ้เครื่องหุ้มเกราะเหล็กเนี่ยครับ ทางฝ่ายโซเวียตเนี่ยจะเอาชนะฝ่ายยูริได้ยากมาก เพราะว่า unit ฝั่งยูริมันแก้ทาง unit ฝั่งโซเวียตได้ง่ายนะครับ โอเคก็หวังว่าน่าจะเป็นประโยชน์บ้างนะครับ ถ้าเกิดว่าใครชอบก็รบกวนอย่าลืมกดไลค์นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดใครอยากฟังเรื่องไหนเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวถ้าผมพอมีความรู้เรื่องไหนผมก็จะทำให้นะ ก็ไว้พบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ